เรื่องราวของพระมเหสียุนผู้เป็นมารดาของกษัตริย์ยอนซันกุน ถือเป็นหนึ่งในดราม่าที่ทั้งซับซ้อนและสะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ราชวงศ์โชซอน โดยที่เรื่องราวของยอนซันกุนนั้นถูกนำออกมาทำเป็นซีรีส์อยู่หลายเวอร์ชั่น คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพระนางยุนตามบันทึกจากพงศาวดารอย่างโจซอนวังโจชิลโลก รวมถึงพงศาวดารของพระเจ้าซองจง ซองจงชิลกว่าเป็นอย่างไร เหมือนหรือแตกต่างจากซีรีส์มากน้อยแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปรับฟังกัน ขอแรงสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์สั้นๆ และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นแรงใจในการหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกในคลิปต่อๆไป พระมารดาของกษัตริย์ยอนซันกุนคือพระมเหสียุน ในพงศาวดารไม่มีการบันทึกชื่อส่วนตัวของพระมเหสียุน อาจจะมีเห็นระบุตามสายตระกูลว่าฮามันยุนชี แล้วก็พอถูกปลดลดจากตำแหน่งมเหสี ก็เปลี่ยนไปเป็นเพบียุนชี และเมื่อพระเจ้ายอนซันกุนได้ขึ้นครองราชย์จึงโปรดเกล้าฟื้นยศแต่งตั้งอิสริยยศเป็นพระนางเจฮอน ถ้าเจอชื่ออย่างยุนซงงี หรือชื่ออื่นใด นั่นเป็นชื่อที่ละครหรือนิยายแต่งขึ้น ไม่ใช่ชื่อจริงตามพงศาวดาร ดังนั้นในคลิปนี้จะขอเรียกพระนางว่ามเหสียุน หรือพระนางยุนนะคะ พระนางยุน เริ่มต้นชีวิตในวังในฐานะซุกอึยยุนชี เป็นสนมระดับกลางที่ไม่ได้มีอำนาจหรือฐานะโดดเด่นนัก เรื่องราวของเธอเริ่มต้นเมื่อพระราชินีคงเฮ ผู้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าซองจง มีสุขภาพอ่อนแอและไม่มีทายาท แม้ว่าจะแต่งงานกันมานานถึงหกปีแล้วก็ตาม ขุนนางจึงเสนอให้พระเจ้าซองจง รับสนมเพิ่มเพื่อที่จะได้มีทายาทสืบสกุล พระนางยุนก็เลยถูกคัดเลือกเข้าวังในช่วงนั้น หลังจากที่พระราชินีคงเฮสิ้นพระชนม์ พระเจ้าซองจงก็ไม่ได้คิดจะแต่งตั้งมเหสีใหม่ทันที แต่แล้วในที่สุดก็เลือกพระนางยุนที่ตอนนั้นเป็นสนมเอก ขึ้นมาเป็นพระมเหสีแทน โดยมีเหตุผลที่ทำให้เธอได้รับเลือกเหนือสนมอื่นก็คือ ในบรรดาสนมทุกคน เธอได้รับความโปรดปรานมากที่สุด ประจวบกับว่า พระนางกำลังตั้งครรภ์อยู่ในขณะนั้นด้วย และถ้าหากว่าลูกในครรภ์ของเธอเป็นชาย ก็จะถือเป็นโอรสโดยชอบธรรมจากพระมเหสี ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ราชสำนักรอคอยมาเนิ่นนาน นอกเหนือจากนั้น อุปนิสัยของพระนางก็มีพื้นเพที่เรียบง่าย โดยที่พ่อของเธอเป็นนักปราชญ์แห่งจิบยอนจอน ที่เสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเด็ก เธอไม่มีเครือญาติใหญ่โตที่อาจจะสร้างอิทธิพลในราชสำนัก ซึ่งนั่นก็ถือเป็นข้อดีในสายตาของพวกขุนนาง และที่สำคัญ พระนางมีนิสัยสมถะไม่ฟุ้งเฟ้อ ก็เลยเป็นที่ยอมรับในด้านความประพฤติแก่ทุกคน เมื่อพระเจ้าซองจงมีพระประสงค์จะสถาปนาเธอขึ้นเป็นมเหสี จึงได้เรียกประชุมขุนนางต่างๆ เพราะต้องการแต่งตั้งผู้ที่เหมาะสม เพื่อที่จะได้เป็นกุ๊กโมมารดาของแผ่นดิน แต่ว่ามเหสียุนกลับตอบปฏิเสธด้วยเหตุผลว่า ตนเองนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดบิดา ไม่เคยได้รับการอบรม หรือแบบอย่างที่ดีนัก และไม่มั่นใจว่าตนมีคุณธรรมเพียงพอสำหรับตำแหน่งนี้หรือไม่ เธอเกรงว่าการรับตำแหน่งโดยไม่เหมาะสม อาจทำให้พระบารมีของพระเจ้าซองจงต้องมัวหมอง เมื่อพระเจ้าซองจงได้ฟังถ้อยคำถ่อมตนนี้ พระเจ้าซองจงก็ยิ่งปลื้มและก็ยิ่งเห็นว่าพระนางเหมาะสมกับตำแหน่งมเหสีอย่างยิ่ง เพราะเป็นผู้ที่มีความสุภาพเรียบร้อย และเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ในที่สุดพระนางก็ได้ขึ้นเป็นมเหสี และจากนั้นไม่นานนางก็คลอดลูกคนแรกออกมานั่นคือยอนซันกุน แต่ว่าหลังจากได้เป็นมเหสีไม่ถึงหนึ่งปี ความสัมพันธ์ระหว่างมเหสียุนกับพระเจ้าซองจงก็เริ่มระหองระแหง จากพงศาวดารในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระเจ้าซองจงเสด็จไปยังตำหนักของพระมเหสียุน และก็พบสิ่งของต้องห้าม คือคัมภีร์ไสยศาสตร์ และก็ลูกพลับตากแห้งที่ฝังไว้กับพิษชนิดหนึ่ง นั่นคือสารหนู ซึ่งมันทำให้ถูกตีความว่าเป็นการทำคุณไสยเพื่อทำร้ายพระราชา เหตุการณ์นี้เลยกลายเป็นจุดแตกหักของความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา ในสมัยนั้น การทำคุณไสย การทรงเจ้าเข้าผี ถือเป็นความผิดร้ายแรง เพราะมองว่าเป็นการคุกคามและเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ เทียบได้กับการก่อกบฏ หรือการลอบปลงพระชนม์พระราชา ผู้ที่เกี่ยวข้องมักจะถูกโทษหนัก อย่างเช่นประหารชีวิต หรือส่งออกไปเป็นทาส ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พระเจ้าซองจงโกรธมาก และต้องการจะปลดมเหสียุนออกจากตำแหน่ง โดยจะลดฐานันดรศักดิ์ให้เป็นบิน ซึ่งมีความหมายว่าเป็นสนมที่ถูกปลด แต่พวกเหล่าขุนนางต่างคัดค้านอย่างหนัก โดยให้เหตุผลว่าพระนางเป็นแม่ขององค์รัชทายาท และการปลดนางจะส่งผลเสียต่อราชสำนัก และถ้าหากลดฐานะเป็นบิน ก็จะไม่มีทางคืนตำแหน่งได้ แม้ภายหลังมเหสียุนจะสำนึกผิดก็ตาม ท้ายที่สุดพระเจ้าซองจงเลยหันไปลงโทษนางในส่วนตัวของมเหสียุนสองคนแทน คือซัมวอนและซาบี ที่นำของต้องห้ามเข้ามาในวัง โดยซัมวอนถูกโทษประหารชีวิต ส่วนซาบีถูกโบยร้อยไม้ และส่งไปเป็นทาสที่ชายแดน ขณะที่ชินซีโบโบอิน ผู้ดูแลนางในก็ถูกถอดยศฐานันดร และถึงแม้ชีวิตคู่จะดูไม่ค่อยราบรื่นนัก แต่ในความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ขาดสะบั้นซะทันที เพราะภายหลังมเหสียุนยังให้กำเนิดโอรสอีกพระองค์ในเวลาต่อมา แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างพระมเหสียุนและพระเจ้าซองจงก็จบลงด้วยความร้าวฉานจนไม่สามารถไปต่อได้ และแม้จะมีเสียงทัดทานจากขุนนางจำนวนมาก แต่การตัดสินใจของพระเจ้าซองจงนั้นแน่วแน่ และยิ่งได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากผู้มีอิทธิพลสูงสุดในราชสำนัก อย่างพระพันปีหลวงยุน ซึ่งเป็นย่าของพระเจ้าซองจง และพระพันปีหลวงอินซู ผู้เป็นพระมารดาของพระองค์ ท้ายที่สุด พระมเหสียุนก็ต้องถูกปลดออกจากตำแหน่ง และถูกลดฐานะเป็นสามัญชน ก่อนจะถูกขับไล่ออกจากวังหลวงไปอย่างน่าเศร้า เรื่องราวที่เราเห็นในจอส่วนใหญ่มักจะเล่าไปในทิศทางเดียวกันว่า กษัตริย์ยอนซันกุลกลายเป็นทรราช เพราะความโกรธแค้นที่ได้รู้ความจริงในภายหลัง เกี่ยวกับชะตากรรมของพระมารดา พระมเหสียุน โดยเฉพาะเรื่องเล่าที่ว่าพระนางถูกปลดจากตำแหน่ง เพราะใช้เล็บไปกรีดหน้าพระเจ้าซองจง และฉากที่ซีรีส์หลายเรื่องชอบหยิบไปเล่า ก็คือในวันสิ้นพระชนม์ของพระมเหสียุน วันที่ได้รับยาพิษเพื่อปลิดชีพ พระนางได้มอบเสื้อชั้นในที่เปื้อนเลือดให้กับมารดา เพื่อส่งมอบให้โอรสในอนาคต อีกทั้งยังมีตำนานที่เล่าว่า ในวันเกิดของพระนาง พระเจ้าซองจงไม่เสด็จไปหา หรือไม่ไปอวยพรวันเกิด แต่ดันเสด็จไปหาสนมอื่นแทน แต่ก็ยังมิวายส่งผ้าทอไปให้เป็นของขวัญ และทำให้พระนางโกรธจนต้องไปอาละวาดที่ตำหนักของพระสนม รวมถึงความเชื่อที่ว่าเบื้องหลังการถูกปลดและสำเร็จโทษของพระมเหสียุนนั้นเกิดจากการกลั่นแกล้งของพระพันปีหลวงและเหล่าสนม หรือแม้แต่กระทั่งเหล่าขุนนางที่เป็นตัวการที่ทำให้พระมเหสียุนถูกปลด แต่เชื่อไหมว่าเรื่องราวที่คุ้นหูเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องราวที่ถูกบันทึกในพงศาวดาร แต่มันเป็นเรื่องเล่าชาวบ้าน หรือนิยายประวัติศาสตร์ที่เรียกว่ายาซา ซึ่งเป็นบันทึกที่ไม่เป็นทางการ และถูกนำมาแต่งเติมให้บทละครมีสีสันเท่านั้น ในทางกลับกันจากบันทึกในพงศาวดารราชวงศ์โชซอน เหตุผลที่พระเจ้าซองจงทรงเปิดเผย และใช้เป็นข้ออ้างในการปลดพระมเหสียุนนั้น มีความรุนแรงและซับซ้อนกว่าที่เห็นในซีรีส์อย่างมาก ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการหึงหวงหรือกีดหน้าแต่อย่างใด ข้อมูลจากบันทึกได้ระบุถึงข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงหลายประการที่พระเจ้าซองจงทรงกล่าวต่อพระมเหสียุนดังนี้ ในปีจองยูนยอน มเหสียุนได้แอบพกยาพิษที่เป็นสารหนู ซึ่งถูกเก็บไว้ในหอเดียวกับลูกพลับแห้ง พระเจ้าซองจงทรงตั้งคำถามว่า พระนางอาจมีเจตนาที่จะทำร้ายพระองค์หรือทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการทำให้มีบุตรไม่ได้ หรือทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีก และยังพบสมุดเล่มเล็กที่เขียนวิธีการทำร้ายผู้อื่นซ่อนอยู่ในหีบไม้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกเก็บไว้โดยพระพันปีหลวง และเรื่องที่มเหสียุนปลอมจดหมายลับเพื่อใส่ร้ายว่าจองซุกยงกับออมซุกอุยร่วมกันวางแผนทำร้ายตน โดยเจตนาโยนจดหมายไปให้คนค้นพบที่บ้านของตระกูลควอน เพื่อสร้างเรื่องให้เป็นเรื่องอื้อฉาว แต่แผนการนี้กลับถูกจับได้และถูกเปิดโปงว่าเป็นฝีมือของพระมเหสียุนเอง และยังมีที่พระองค์กล่าวว่า เวลาที่นางเห็นเราไม่เคยแสดงสีหน้าที่อ่อนโยนเลยสักครั้ง และถึงกับเคยพูดว่าจะหาทางลบลายพระบาทของเรา แม้แต่ภรรยาของชายชาวบ้านธรรมดายังไม่กล้าขัดสามีของตน แล้วนางเป็นถึงพระมเหสีจะกล้ามาต่อต้านกษัตริย์ได้อย่างไร มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พระมเหสียุนสร้างจดหมายปลอมและส่งไปที่บ้านเดิมของตัวเอง โดยเขียนว่าพระเจ้าซองจงตบหน้านาง และพระนางตั้งใจจะพาลูกชายทั้งสองออกจากวังเพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสบาย ซึ่งเมื่อพระเจ้าซองจงมาพบกับจดหมายนี้เข้า พระองค์ก็ทรงกล่าวอย่างน้อยใจว่า จะรอดูการแก้ไขความผิดพลาดครั้งนี้ พระเจ้าซองจงยังกล่าวอีกว่าในตอนที่จับได้ มเหสียุนยอมรับผิดและขอโทษ พร้อมสาบานว่าจะไม่ทำผิดอีก แต่สุดท้ายพระนางก็กลับทำผิดซ้ำอีก ทำให้พระองค์รู้สึกเหมือนถูกหลอกและเสียความเชื่อใจ อีกทั้งยังมีคำเตือนของพระพันปีหลวง ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เธอคงไม่กล้าก่อเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเราตายเมื่อไหร่ จะต้องเกิดความวุ่นวายแน่ๆ ในหมู่พวกท่านนี่แหละ คงจะมีใครสักคนที่มีอายุนานพอจะได้เห็นกับตา เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาที่พระเจ้าซองจงไม่สบาย พระพันปีหลวงและเหล่าสนม หรือแม้แต่กระทั่งพระเจ้าซองจงเอง กลัวว่าพระมเหสียุนจะใส่ยาพิษลงในสำรับของพระองค์ จึงได้วางมาตรการหลายอย่าง และสั่งห้ามวางสำรับในทางที่พระมเหสีจะเดินผ่าน อีกทั้งพระพันปีหลวงยังได้กล่าวเอาไว้ว่า ถึงแม้เราจะเรียกเธอว่าแม่ของแผ่นดินก็จริง แต่เดิมทีเธอก็เป็นสามัญชน และคนทั้งแผ่นดินต้องเทิดทูนสูงสุดคือพระราชาไม่ใช่หรือ แต่เธอกลับดูหมิ่นพระราชาอยู่เรื่อย ทำให้พระองค์ไม่มีวันได้กินอาหารอย่างสบายใจ ทั้งที่ตัวเธอเองก็ยอมรับว่ามีความผิดร้ายแรงมาก่อน แต่ก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเสียที จะให้เราทำอย่างไรได้อีก และพระพันปียังได้กล่าวอีกว่า ถึงแม้จะไม่มีลูก เราเองก็อาจจะพยายามรักษาเธอไว้ แต่นี่ยังมีองค์รัชทายาทอีกต่างหาก อย่างนั้นยิ่งควรต้องระวังตัวมากกว่าเดิม แต่ความประพฤติของเธอกลับเลวร้ายขึ้นทุกวัน ไม่เกรงกลัวสิ่งใด กระนั้นพระราชาก็ใจกว้างเมตตา คุ้มครองเธออยู่หลายครั้ง พยายามให้โอกาสแก้ไข ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย เราเองแม้จะไม่เก่งกาจนัก ก็ยกตัวอย่างมเหสีผู้มีคุณธรรมในสมัยซ่ง มาเตือนสติอย่างจริงใจ แต่เธอไม่เคยคิดจะฟังเลย สุดท้ายจึงต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในวันนี้ เพราะหมดหวังว่าจะแก้ไขได้แล้ว จากเรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าซองจงและพระพันปีหลวงไม่ได้ตัดสินใจจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มาจากความหวาดระแวงอย่างลึกซึ้งว่าพระมเหสียุนจะเป็นภัยต่อราชบัลลังก์และก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง หากพระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พระองค์ตัดสินใจปลดพระนาง แม้จะมีเสียงคัดค้านมากมายก็ตาม และคำกล่าวของพระพันปีหลวงก็ยิ่งตอกย้ำว่า เหตุผลที่พระเจ้าซองจงทรงเล่ามานั้น เป็นเพียงส่วนเล็กๆของเรื่องราวทั้งหมด ในความเป็นจริง พระมเหสียุนได้กล่าววาจาที่รุนแรงและแสดงความก้าวร้าวต่อพระสวามีอย่างน่าตกใจกว่าที่คาดคิดไว้มาก ประโยคที่ว่าอยากควักลูกตาและอยากลบลายพระบาท รวมถึงอยากตัดแขนของพระองค์ นั่นไม่ใช่แค่การพูดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นการแสดงเจตนาที่มุ่งร้ายต่อองค์กษัตริย์โดยตรง ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรงถึงขั้นปลงพระชนม์ ทำให้การตัดสินใจปลดพระมเหสี เป็นสิ่งที่เข้าใจได้มากขึ้นในบริบทของยุคสมัยนั้น และแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างพระมเหสีกับพระองค์นั้นรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเอาไว้ หลังจากที่พระมเหสียุนถูกปลดและลดฐานะเป็นสามัญชน พระนางได้ใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่สามปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องให้พระเจ้าซองจงอภัยโทษและคืนตำแหน่งให้พระนาง โดยมีเหตุผลสำคัญก็คือ พระนางเป็นมารดาขององค์รัชทายาทในอนาคต แต่สำหรับพระเจ้าซองจง การกระทำของมเหสียุนในอดีตทำให้พระองค์ไม่สามารถเชื่อใจได้อีกต่อไป พระองค์มองว่าการที่เหล่าขุนนางออกมาเรียกร้องให้คืนตำแหน่งนั้น เป็นสัญญาณอันตรายที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในภายภาคหน้า พระเจ้าซองจงทรงตัดสินใจที่จะตัดไฟแต่ต้นลม ด้วยการประทานยาพิษให้กับพระนางยุนในที่สุด การตัดสินใจนี้ไม่ได้มาจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มาจากความหวาดระแวงอย่างลึกซึ้งต่ออนาคตของราชวงศ์ ในมุมมองของพระเจ้าซองจง หากมเหสียุนยังมีชีวิตอยู่กระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์ และโอรสอย่างยอนซันกุนได้ขึ้นครองราชย์ มเหสียุนอาจจะใช้สถานะกุ๊กโม หรือมารดาของกษัตริย์เพื่อกลับมามีอำนาจอีกครั้ง โดยบุคลิกที่รุนแรงและมักจะแก้แค้น พระองค์เชื่อว่าพระนางจะสร้างปัญหาและก่อความวุ่นวายให้กับราชสำนักในภายหลังอย่างแน่นอน ดังนั้น การประหารชีวิตพระนางยุนจึงถูกมองว่าเป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องราชบัลลังก์และรักษาความมั่นคงของบ้านเมืองไว้ได้ แม้ว่าพระเจ้าซองจงจะสั่งประหารมเหสียุนด้วยยาพิษ แต่ก็ยังทรงมีพระราชโองการให้จัดพิธีศพให้แก่พระนางอย่างสมฐานะ และเรียกสุสานของพระนางว่า ยุนชีจีโม หรือสุสานของนางยุน นอกจากนี้ยังทรงสั่งให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดูแลและจัดพิธีบูชาตามเทศกาลอีกด้วย เรื่องราวของมเหสียุนที่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง หลังจากขึ้นเป็นมเหสีได้กลายเป็นหัวข้อถกเถียงของนักวิชาการและนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ โดยเฉพาะพยายามหาคำอธิบายทางจิตวิทยาสำหรับพฤติกรรมของพระนาง ซึ่งแตกต่างจากภาพจำที่อ่อนโยนในตอนแรก หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจก็คือ โรคบุคลิกภาพก้ำกึ่ง ซึ่งเป็นสภาวะทางจิตที่ทำให้ผู้ป่วยมีอารมณ์และพฤติกรรมที่แปรปรวน โดยเฉพาะในความสัมพันธ์กับผู้อื่น พฤติกรรมหลายอย่างของพระมเหสียุนที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ สอดคล้องกับลักษณะของโรคนี้ อันได้แก่ อารมณ์แปรปรวนและหุนหันพลันแล่น พระนางมีอารมณ์ขึ้นลงอย่างรวดเร็ว และควบคุมตนเองได้ยาก รวมถึงคำพูดข่มขู่ทำร้ายผู้อื่น ความสัมพันธ์ของพระนางกับทุกคนในวัง รวมถึงพระเจ้าซองจงและพระพันปีหลวงก็แย่ลง จนนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า การใช้ถ้อยคำหยาบคาย คำพูดที่ใช้กับพระเจ้าซองจงนั้นถือว่ารุนแรงและไม่เหมาะสมสำหรับสถานะของพระมเหสี ความเกลียดชังและการที่พระนางบุกเข้าไปในตำหนักของพระเจ้าซองจง โดยไม่เกรงใจก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่สอดคล้องกับลักษณะของโรคนี้ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสันนิษฐานอื่นๆ ว่าการเปลี่ยนแปลงของพระนางอาจเกิดจากภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หรืออาจเป็นการมัวเมาอำนาจหลังจากได้รับตำแหน่งสูงสุดในวัง สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมเหสียุนยังคงเป็นปมปริศนาทางประวัติศาสตร์ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของมเหสียุน ผู้หญิงที่ถูกจดจำในฐานะผู้ก่อเรื่องร้ายแรงในวัง และแม่ผู้ถูกกลั่นแกล้ง ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ